วันนี้นะครับพาพี่น้องมาดูหน้างานจริงกันเลยนะครับสำหรับแรงงานไทยในต่างแดนนะครับ นี่เป็นหน้างานก่อสร้างนะครับ พี่นนท์เองก็กำลังปาดปูนอยู่นะครับเคียงก็ น้ำหนักก็ ประมาณเครื่องตัดหญ้านี่แหละครับพี่น้องครับเนี่ย สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องครับยินดีต้อนรับ สู่ไร่นางเลิ้งนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ พาพี่พาน้องมาอยู่ในเกาหลีใต้คือเก่านะครับ วันนี้ มากับทีมงาน สี่คนพี่น้อง
ทีมงานบ่าวเหนือ
นะครับช่วงเช้าๆอย่างหน้าอยู่พี่น้องยังลงงานไม่ได้แล้วครับ
ทีมทำงานบ่าวเหนือทั้งนั้นนะนี่
ทีมทำงานบ่าวเหนือนะครับบ่าวลำปางพี่น้อง บ่าวแอมแจ็คลำปางนะครับ อากาศเช้าๆยังลงงานไม่ได้แล้วครับ พี่น้องครับ นะครับ วันนี้หน้างานก็ เห็นว่าเป็นก่อสร้างนะครับ รอเทปูนพี่น้องครับ นี่ วางแบบไว้ รอเทปูนรอซีเมนต์นะครับ เป็นคอกงัวพี่น้องนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาดูบรรยากาศคอกงัวของเขาพี่นี่ น้องเป็นโรงงัวนะครับ ช่วงเช้าๆเวลาอยู่ที่1 โมงเช้านะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ หน้างานวันนี้พี่น้องครับ นะครับ ที่ปูนก็ปูพยางนะครับ ปูพยาง ก่อนแล้วก็วางไว้เม็ด นี่นะครับ เป็นคอกงัวพี่น้องครับ นะครับ ด้านข้างก็ตีแบบหน้าอี เทปูนโอบเสาไว้ นะครับ นี่พี่น้อง เป็นฟาร์มงัวเข้าพี่น้องครับเนี่ย อากาศตอนนี้ก็-5 -6 องศานะครับ อันนี้เป็นช่องข้างวัวพี่น้องข้างวัว นะครับตอนนี้เป็นเลนกลางนะครับ เนี่ย งัวก็ อยู่ในนี้พี่น้องเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นช่องกินอาหาร ช่องกินอาหาร อันนี้ปิดไว้บ่ให้งัวโผล่มาได้ นะครับนี่เป็นช่องกิน โอ้ยพี่น้องหนาวนะครับ อากาศติดลบ 6-7 องศา ช่วงเช้าๆนะครับ โอ้ยรอรถปูนอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเข้า ทำงานได้เอาหน้างานมาให้พี่ให้น้องได้ดูนะครับ ว่าวันนี้เข้าอีจ้างมาทำอะไร นะครับนะ ทีมงานนะ <laughs> โอ้โหตาย หนาวพอแห้งก็ยังยากทำงานกับพี่น้องเอ้ยย้อนยากได้เงินเข้าพี่น้อง นี่แหละครับ
เจอกลไกของวัวยัง
ฮะ
กลไกของวัว
ก็พาพี่พาน้องไปดูแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเข้าหน้างานได้พาพี่พาน้องมาดูหน้างานจริงนะครับ รอเวลาไปก่อนครับตอนนี้ครับ พอได้เวลาก็รถยิงปูน มาแล้วพี่น้อง3 โมงแล้ว นะทีมงานเกาหลี เตรียมใส่รองเท้าบงรองเท้าบูทกันแล้วทีมงานเฮาก็ได้ นะ <laughs> ได้3 โมงแล้ววะได้เวลาแล้ววะ นะ รถมาแล้วบัดนี้ รอรถซีเมนต์บัดนี้ เตรียมปาดปูนกันแล้วทีนี้ นี่พี่น้อง หน้าที่ทีมงานนะ ตักปูน นี่ละ ตักปูนมาเท ในแบบนี้พี่น้อง เนี่ย นะครับ คนปูนซ่องคนตักปูนเทใส่นี่ซ่องคน นะครับ เนี่ย หน้าที่วันนี้พี่น้องเอ้ยดูเหอะ กว่าจะได้เงินเข้าอ่ะ รถซีเมนต์เข้าไปถึง นี่จึงเป็นคัก ไล่ยางไล่เหนียว โธ่ กว่าจะได้เงินเข้าแต่ละบาทน้องเอ้ย ทีมงานนะ น่ะ รถเข้าไปถึงพี่น้อง ฮ่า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  คักขนาด พอได้งานได้ไข่อยู่ ดูนะ ออกกำลังกาย เอ้ยคักอยู่ดอกกว่าได้เงินเข้าน้องเอ้ยนะ อุตส่าห์ โอส้มจังคุณนะ
ได้ทิป10,000 10,000โอ้200 บาทไทยแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวตีคนละใบเลยแก
เออ คนละใบกับ200กว่าบาท
ได้ติปคนละ250คักจังพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้เงินเข้าดูเหอะนะ ตัก ปูนใส่รถเข็นไปพุ่นนะไปทีพุ่นนะนะ เคาะกันป้องแป้งป้องแป้งพุ่นนะ เนี่ยพี่น้อง นะ เดี๋ยวเทสนี้ฟังนี้เต็มก็ ต้องไปเทฟังพุ่นมีช่องฟังพี่น้อง แล้วก็ต้องได้มาปาดปูนกันอยู่นี่เดียววันนะพุ่นนะ โอ้ย ไป มาก็พี่น้องเอาให้มันแล้ว นี่พี่น้องครับหลังจากที่เทใส่แบบอบเสาเต็มแล้วนะครับ ก็ อีมาทำข้างนอกกันแล้วลานข้างนอกนะครับ เดี๋ยวทำลานข้างนอกกันพี่น้องหลังจากที่เทปูนไว้เต็มแล้วนะครับ ไป มาดูไอ้ ตัวปาดปูนเข้ากันพี่น้อง นะครับ นี่ ดัดแปลงมาจากไอ้เครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้าเขาเนี่ยพี่น้องครับ เนี่ย ดู ทำเป็นระบบกระแทกระบบซันเอานะพี่น้อง นี่ก็เป็น เหล็ก กองธรรมดานะครับ ใช้ลูกยางรอง นะครับไอ้หัวนี้เป็นหัว แบบเขาดัดแปลงทำเป็นตัวซันตัวกระแทกพี่น้อง นะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม นะครับ ปาดออกมาก็ นี่พี่น้อง พื้นที่หน้างานนะครับ นี่นะครับ เอาไปพี่น้องเดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานของมันกัน เดี๋ยวผมอีทำให้ดู ไป ครับนี่แหละครับหน้างานวันนี้นะครับพาพี่น้องมาดูหน้างานจริงกันเลยนะครับสำหรับ แรงงานไทยในต่างแดนนะครับนี่เป็นหน้างานก่อสร้างนะครับ ที่โนนเองก็กำลังปาดปูนอยู่นะครับเคียงก็ น้ำหนักก็ ประมาณเครื่องตัดหญ้านี่แหละครับพี่น้องครับเนี่ย เพราะว่าเป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับบ่ หนักเท่าไหร่หรอกพี่น้องนะครับ ปาดหน้าปูนไปพุรับพี่น้องนะครับทีมงานก็ คอยปาดน้ำหน้านะครับเพราะว่าปูนหน้าเกินไปก็ ดึง หนักมือนะครับพี่น้องเนี่ย หน้างานจริงมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันนะครับ รวมทั้งเอาวิธีการเอาแนวทาง กรรมวิธี ของคนเกาหลีมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่า กรรมวิธีของเขาแต่ละขั้นตอนเป็นแบบไรนะครับก็คงว่างว่าอีเป็นประโยชน์บ่หลายกันน้อยสำหรับพี่น้องหลายๆคนที่ได้เข้ามาเห็น แล้วก็ สามารถอีเอาไปประยุกต์เอาไปปรับปรุงใช้อยู่บ้านเฮากันได้เนาะครับเนาะอย่างน้อยๆก็เห็นตัวปาดปูนเข้านี้แหละครับพี่น้องครับนะครับที่เอาไปใช้ในงานก่อสร้างบ้านเฮานะครับส่วนมากบ้านเฮาก็ยังบ่ค่อยได้เห็น กับการทำงานแบบนี้เนาะครับเนาะนี่แหละครับผมเนี่ยพี่น้องดู ปาดปูนออกมารอบเดียวเลยพี่น้องนะครับรอบเดียวจบเลยพี่น้อง เนี่ย ดูครับมันก็อีซัน นะครับหินมันก็อี ลงเข้ามันอัตโนมัติเนี่ยพี่น้องเรียบเนียนกิ๊บนะครับ เนี่ย ดูพี่น้องครับ พอปูนเรียบปาดเรียบเสร็จหมดแล้วก็ ไอ้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เขาอีใช้ผ้ายางคลุมทั้งหมดนะครับ พอคลุมทั้งหมดก็รอปูนแห้ง เลิกผ้ายางออกเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ สำหรับหน้างานในวันนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันนะครับ ก็คงหวังว่าอีเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยสำหรับพี่น้องหลายๆ คนที่กำลังศึกษางานในเกาหลีใต้นะครับ รวมทั้งสอบถามทิดนนท์มาว่างานเกาหลีเป็นแบบไหนนะครับ ก็เอามาให้พี่น้องได้ดูได้ศึกษากันนะครับ ว่างานในแต่ละวันของทิดนนท์ได้เจอนี่ก็บ่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าพี่น้องคนไหนสงสัยว่างานเป็นแบบไหนหรืองานมีแบบไหนก็ลองทักลองคอมเมนต์ทิดนนท์เข้ามานะครับ เผื่อทิดนนท์มีโอกาสได้เจองานต่างๆ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ